สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดคำทำนายเรื่องคู่ครองของสงกรานต์หลังชาวเน็ตลุ้นคืนดีแอฟ จากกรณีที่นักแสดงสาวแอฟ ทักษอรได้ร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์ผู้ล่วงลับขึ้นสวรรค์เสียชีวิตเนื่องจากต่อสู้โรคมะเร็งมานานหลายปี และในวันงานหลายคนสังเกตเห็นอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์มาร่วมไว้อาลัยและมาช่วยต้อนรับแขกทุกวันแถมสงกรานต์ยังแอบมองแอฟอยู่บ่อยครั้ง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเดาว่าสงกรานต์อยากเข้าไปปลอบใจแอฟแต่ไม่กล้าหรือเปล่า และยังลุ้นอยากให้ครอบครัวคืนดีกันด้วยหากย้อนฟังคำทำนายเรื่องคู่ครองของสงกรานต์ที่หมอกิจเคยทำนายเอาไว้มีอยู่ว่า ดวงของทั้งคู่ไม่มีโอกาสแต่งงานกันแน่นอนแต่ถ้าจะเอาสงกรานต์อยู่นั้นมีสองกรณีคือ กรณีแรกต้องหน้าหมวยมีเชื้อจีนต้นตระกูลใช้แซ่เลยหรือไม่ต้องหน้าหมวยซึ่งที่ผ่านมาไม่มีใครเลยมีแต่หน้าคมเข้มหรือเป็นลูกครึ่งไปเลยมันผิดตำแหน่งเนื้อคู่ หรือกรณีที่สองคือเป็นแม่หม้ายลูกติดที่เลิกราไปแล้วถ้าไม่ขาวหมวยก็มีโอกาสกลับมารีเทิร์นกับคุณแอฟได้อันนี้ถือว่าอยู่ด้วยกันจนแก่ได้เลยซึ่งตอนนี้กับคุณแอฟเขาเลิกกันแล้วเลยถือว่าเป็นแม่หม้ายลูกติดถ้ากลับมาคบหรือมาคุยใหม่อาจจะได้เป็นเนื้อคู่กันได้